การแต่จริงๆแล้วก็เลื่อนมาแล้วล่ะสองครั้ง ท่านท่านอัยการเจ้าของสำนวนท่านก็ แนะนำในทางที่ดีแล้วก็ให้โอกาสหลายๆเรื่องนะครับแต่ก็มันก็ไม่สามารถพูดออกไลฟ์ได้ แต่วันนี้เบื้องต้นต้องขอบคุณ หัวหน้ากลุ่มพรรคใหม่และก็ทีมทนายทั้งหมดนะครับแล้วก็พี่น้องเราทั้งหมด ก็ก็อย่างนี้แหละครับว่าไปไหน ทางกลุ่มพรรคใหม่ท่านก็เดินทางกับพวกเราตลอด ค่าจ้างรางวัลอะไรก็ไม่มีหรอก นะถ้าวันไหนมีตังก็อาจจะเลี้ยงเลี้ยงข้าวกันบ้างถ้าวันไหนไม่มีท่านก็ไม่เอา <laughs> ก็คือไม่ได้กินข้าวกันอะพูดง่ายๆแต่วันนี้ที่เรามามาตาม หมายนัด ก็วันที่สามสิบนะครับมาวันนี้ท่านอัยการท่านก็มีเจตนาดีว่า ท่านขอเลื่อนอีกสักนัดหนึ่งเพื่อที่จะดูในรายละเอียดของระเบียบข้อบังคับต่างๆในการที่เรา ในเพจนักรบด่านเถื่อนที่เราลงลงไปเนี่ยว่าเจ้าหน้าที่ตั้งด่านในวงเวียน นะครับมันไม่ชอบอย่างนั้นได้หรือไม่ นะก็ ส่วนหนึ่งผมได้เล่าให้ ทางทนายวุฒิหรือหัวหน้ากลุ่มพรรคใหม่ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเรานะครับมาวันนี้เดี๋ยวให้ท่านอธิบายว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับ นักรบด่านเถื่อนหรือไม่นะครับอัยการออกถ้าออกมาพูดอย่างนี้หมายถึงว่า ให้คำแนะนำเราอย่างนี้เดี๋ยวให้ทนายวุฒิเป็นคนชี้แจงนะครับ อ่า
ก็คือพอดีผมก็
เอาเหรอเสียงดังเลย
ตามตามมาสมทบนะครับ เนื่องจากว่าทางป๋าธนภัทรเนี่ยได้ได้ไปพบท่านอัยการเจ้าของสำนวนแล้ว แล้วทางท่านอัยการก็ได้ ไปพิจารณาไม่ควรที่จะมาอ้างว่าเสียหายแล้วก็มาดำเนินคดี เพราะท่านกินเงินภาษีประชาชน เราในฐานะเป็นประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ติติงการทำงานที่ไม่ถูกต้อง หรือไม่ชอบด้วยกฎหมายของข้าราชการได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับ คดีนี้นะครับ ว่าท่านอัยการเขารับสำนวนมาแล้วเนี่ย เขาก็เอาสำนวนไปพิจารณาว่า เอ๊ะ มันสมควรจะสั่งฟ้องหรือไม่นะครับ อันนี้ผมก็ได้เรียนทางป๋าธนภัทรไปแล้วว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ เราในฐานะประชาชนคนเสียภาษี เรามีสิทธิ์ที่จะติติงข้าราชการที่คิดว่าประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสมได้นะ
ถ้าเกิดว่าพวกผม ที่ตั้งเพจนักรบด่านเถื่อนกันขึ้นมา แล้วก็มีที่ปรึกษาอย่างที่ทนายวุฒิทีมทนายของพรรคใหม่ท่านก็มาให้คำปรึกษาต่างๆอะไรที่มันจะผิดกฎหมายเนี่ยท่านไม่ยอมให้ทำหรอกครับ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเองก็โดยอัยการ รับสินบาทค่าสินบนบ้างสมัยก่อนนี่มันจะมีแต่อัยการ
ครับ
ใหม่นะครับอัยการในยุคนี้ท่านบอกว่าเป็นอัยการยุค
ครับ
สี่สิบ แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าจะไปกินสินบาทค่าสินบนท่านบอกว่าทำอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
เอกสารอะไรที่ทำไมอัยการบางครั้งท่านต้องสั่ง
ทำผิดกฎหมายจริงๆเนี่ยอันนี้เราไม่ได้สนับสนุนให้คนทำผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
คนที่ทำผิดกฎหมายจริงๆหรือ ถูกลงโทษจริงๆอันนี้เราเห็นด้วยในแนวทางเพราะสังคมเราต้องอยู่ร่วมกันภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าแต่ละฝ่ายมีหน้าที่ต่างกันตำรวจก็มีหน้าที่ในในบทบาทของท่านอัยการก็มีในบทบาทหน้าที่ของท่านประชาชนก็มีบทบาทในหน้าที่ของประชาชนพลเมืองคนไทยทุกคนต้องเคารพสิทธิ นะครับซึ่งกันและกันและก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
พี่น้องประชาชน นะจะได้รู้ว่าฎีกาเกี่ยวกับประเด็นไหนบ้าง ที่มีบางเพจไปล้อเลียนว่าน้องเขาเป็นลูกกอกบ้าง เป็นอะไรบ้างคือบางเข้าโรงพยาบาลก็แช่งให้ตาย แต่คนทำดีเนี่ยมันตายยากนะอ่าโอเคขยับกล้องมาหาน้องเขาหน่อยนะเอาได้เอา เริ่มต้นเลย นะครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ ผมสหายปณิธานวสินโภคทรัพย์ หรือสหายเตอร์นะครับ เอ่อ เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือมีอยู่กรณีหนึ่ง สมาชิกอบจคนหนึ่ง ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ฟ้องสำนักข่าวเวสเทิร์นนิว โฟกัสราชบุรี คนที่ควรฟ้องก็คือนายกอบจ แต่เขากลับไม่ดำเนินการเพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะ แต่การกระทำของสมา